นายมนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยว่าที่ร้อยเอกเทียนชัย ทองวินิตศิลป์ นายเขตพงศ์ กุลนาศิริ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย นายธรรมศักดิ์ สายฤทธิ์ และนายเชน ผาสุก สมาชิกสภา อบจ.สุโขทัย อำเภอเมืองสุโขทัย สมาชิกสภา คณะผู้บริหาร และบุคลากรในสังกัด อบจ.สุโขทัย ร่วมกันมอบเวชภัณฑ์หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับการป้องกันและการควบคุมโรคโควิด -19 ให้กับสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย และเจ้าหน้าที่หน่วยหน้าเครือข่ายกู้ชีพกู้ภัย เพื่อสนับสนุนหน่วยงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ใช้ประโยชน์ในการป้องกันและควบคุมการระบาดโควิด -19 ประกอบด้วยถุงแยกขยะติดเชื้อ ถุงแดงจำนวน 2,000 ถุง น้ำยาฆ่าเชื้อโรคจำนวน 190 ขวด ชุดอุปกรณ์ฉีดพ่นแบบแบตเตอรี่จำนวน 38 ถัง โดยมีดร.นายแพทย์ปองพล วรปานิ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย นำคณะบุคลากรและเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย และเจ้าหน้าที่จากเครือข่ายกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่ 9 อำเภอของจังหวัดสุโขทัย บุคลากรสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยมารับมอบและร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองสุโขทัย